องเอมมี่นะฮะ เชิญนะ
ชิบหาย <laughs> มันกระตุก พี่กอล์ฟค่ะ พี่กอล์ฟ <laughs> เห็นหน้าตัวเองแล้วตลกอ่ะเหมือนแท้เลยอ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงเสียงสะท้อน โอเคนะคะก็ <laughs> ตกใจหน้าเลยไหมแต่งไปแต่งมาแต่งสนุกเกินเงี้ย หน้าแม่ง <laughs> น่ากลัวมาก เหมือนไททันปะแล้วแบบเอ็มเอ็มเงือกไททันอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมแม่งไททันแม่งต้องยิ้มตลอดเวลา ที่มันจะเป็นแบบ เป็นหน้าแบบเวลาตอนมันจะไปกินคนอ่ะแม่ง โอเคไม่มีอะไรค่ะพูดกันต่อนะคะก็ จริงๆอ่ะเอ็มเตรียมไว้หลายเพลงมากเว้ยแต่ว่าแบบคนนู้นคนนี้ก็เอาไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากจะจำเจเว้ยอะไรเงี้ยก็ เดี๋ยวมาลองนี้กันดีกว่านะคะตอนแรกจะเต้นแต่ก็ดูก่อนว่าถ้าเวลาพอก็เต้นเนี่ยจะไม่พอตรงพูดเนี่ยแหละโอเคค่ะเริ่มเลยค่ะ ฝากเอาไว้ในมือเธอ คือดอกไม้ช่อหนึ่ง แทนความคิดถึงและห่วงใย หัวใจที่มีเพี้ยนสัตว์ <laughs> แม่งไม่น่ากลัวหรืออะไรวะเนี่ย โอ๊ย ฝาก <laughs> โอ๊ยยิ้มไม่ได้ หน้าตึง แป๊บนึงไม่ร้องแม่งละจริงๆมันจะมีท่อนพีคนะเว้ยจริงๆจริงๆมันจะมีท่อนพีคจริงๆมันจะมีท่อนพีคแต่แบบยิ้มไม่ได้อะร้องไม่ได้ แป๊บนึงแป๊บนึงพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เร็วๆสิ แป๊บนึงสิ พุ่ง พุ่งยัง พรุ่งนี้ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนเป็นเช่นไร เสียงไม่ถึง พรุ่งนี้ ความรักของเราจะเปลี่ยนไป ฝากเอาไว้ในใจเธอ ให้จดจำคนหนึ่ง จำคนที่เธอเคยผูกพัน เพราะฉันจะคอยแต่เธอ คอยแต่เธอโอ้เจ็บ จนถึงวันที่เธอมา โอ้ยเจ็บหน้า เฮ้ยเดี๋ยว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 เอ็มมีของขวัญเหรอฮัลโหลมีใช่ไหม ขอบคุณพี่ไม้มากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องเบลล่าด้วยนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ย หน้าลอกโอ้โห อะไรของเอ็มวะเนี่ย เจ็บมากเลยอะเชื่อปะ คือเอ็มรอนานมากเว้ยเอ็มเอ็มทำตั้งแต่แบบก่อนที่จะจับฉลากอะคิดดูดิจนแบบจนกาวแห้งจนทุกอย่างแห้งจนเลือดแห้งเงี้ยแบบรู้สึกแบบ สิวคงขึ้นน่ะดูดิ เล่นทันใช่ไหมไม่ทันมั้งไม่ทันนะแก แกมันไม่ทันแกแกมันไม่ทันแกมันไม่ทัน โอ้ เดียวกันจุดหมายเรากันอีกครั้งหนึ่ง วัน วันที่สิบแปดนะคะใครจะไปสิบแปด สิบเก้าเทนเจอกันนะคะ เอ้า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 เจ้าเจ้าแป๊บนึงค่ะ เลื่อนเก้าอี้ไปปิดเพลงก่อนแป๊บนึง
โอเคฮะก็
พี่กอฟไปบิ๊กเมาน์เทนเปล่า
เหลือน้อยแล้วนะครับตอนนี้
ไปไม่มีอะไรค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับไปแล้วครับเอมมี่นะครับคิวต่อไปครับดีเจนุ๊ก